นิยาเทมะ
อันนี้คือถวายศาลาพี่น้องบัดนี้
สาธุโนภันเต อะยัง
ถวายพร้อมกันกับยายเคนพาเพลินเด้อ
พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
อานิสังโส อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทินันจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
ทีฆตกานัง
ทีฆตกานัง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
ศาลาการเปรียญหลังนี้
ศาลาการเปรียญหลังนี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศล
และเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศล
มีการฟังธรรมเป็นต้น
มีการฟังธรรมเป็นต้น
สำหรับพุทธศาสนิกชน เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อความสุขมั่นในพระนิพพาน ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สา ธุ
ครับม้วนสายสิญจน์เพื่อจะให้คุณพ่อนายกเข้าถวายต่อหน้าพระคุณเจ้านะครับ ดูแลด้วยนะครับ กรรมการม้วนสายสิญจน์นะครับ
เอ้า ก็ไปอยู่แจนั่น โอ้ ยายตุ้มเอาขากล้องเมียแม่นบ่ ส่วนมันอยู่ทางใด โอ้ นายกบกำลังผันมาอยู่ เออ ทางนี้ ทางนี้บ่แม่นทางกก โอ้ ทางกกบ่แม่นทางไป ป๊าด คือลมคักแท้เนาะ โอ้ ลมดีขนาด หยังเด้งดึงบ่ โอ้โห <laughs> สิไปเล่นเด้งดึง บ่แม่นเขาเจ้าขึ้นรถแล้วบ่ปานนี้
ครับ วันนี้เราได้ถวายทั้งลูกนิมิต พร้อมกับศาลาการเปรียญหลังนี้เป็นของสงฆ์นะครับ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ผู้มาแล้วก็ดี ยังไม่มาก็ดีนะครับ เป็นสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เรากล่าวคำถวายไปพร้อมกัน โดยการผ่านสายโยงภูษาก็คือสายสิญจน์นะครับ เนื่องจากเสนาสนะที่มีขนาดใหญ่ เราไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาถวายได้ เช่น กุฏิ วิหาร เจดีย์ โรงอุโบสถ ศาลาการเปรียญ หอระฆัง เราจะใช้ตัวแทนก็คือ
บ่ได้ถ่ายทอดสด
สายสิญจน์นะครับ ส่วนใครที่มีต้นปัจจัยต้นดอกเงิน
ถ่ายวิดีโอ
ก็ถือว่ารวมอยู่ในบริวารทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ตามภาษามคธบาลีท่านได้กล่าวไว้ว่า สิ่งไหนที่เราจะถวายจะเป็นประธานก็คือศาลาพร้อมกับลูกนิมิตนะครับ ส่วนต้นดอกเงินถือว่าเป็นบริวารนะครับ หรือว่าสิ่งไหนที่เรานำมาวันนี้จะถวายพระคุณเจ้า นั่นก็คือบริวารนะครับ มอบถวายความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านศรีเชียงใหม่ และบ้านใกล้เรือนเคียงได้เข้าใจ บางคนบางท่านอาจจะกล่าวว่า เตรียมของมาแล้วแต่ไม่มีคำถวายนะครับ แต่ไม่มีคำถวาย อันนี้ก็คือว่าถวายรวมแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เราจะได้ยกสายสิญจน์ก่อนนะครับ ยกสายสิญจน์ถวาย แล้วก็จะให้แขกผู้มีเกียรติเข้าถวายปัจจัยไทยธรรมต่อหน้าพระคุณเจ้าเก้ารูปนะครับ
ยังไม่ 11 โมง อยู่ในพิธีการ
เขาเริ่มว่ากี่โมง 11 โมง
11 โมง
เพิ่นทำก่อน
ทำพิธีก่อน
ครับ ยกให้ท่านคุณพ่อนายกเข้ามาเป็นตัวแทนชาวบ้านทั้งหมดถวายศาลานะครับ เอาสายสิญจน์ให้พ่อนายก แล้วก็พ่อนายกจะได้ยกเข้าถวายให้พระคุณเจ้านะครับ ครั้งนี้เป็นที่ระลึกได้ ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายนะครับ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกไว้นะครับ ถวายประธานสงฆ์เลยครับ คุณพ่อนายก
ไปเอาขาอันนั้นก่อน บ่ได้ขากล้องมาเลย ขากล้องเสีย
ครับ แล้วก็หลังจากที่เราถวายสายโยงภูษาสายสิญจน์เสร็จแล้ว ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ 9 ท่านนะครับ เข้าถวายไทยธรรม ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญท่านรองนงนุชค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองนงนุช พ่อผู้ใหญ่บ้าน คุณแม่ท่านรอง พ่อขันชัย แม่นภาพร พ่อทองใสค่ะ เชิญถวายปัจจัยพระคุณเจ้าค่ะ ใส่แล้วไปลูกเณร อาม่า อาม่า พอดีกับ ค่ะ ขาดแต่ลูกเณรใส่ซองบ่ทัน ลูกเณรเอาทีหลังก็ได้
<laughs> ถามกันความพอใจเพิ่นแหน่เด้อ
พ่อผู้ซอยภูมิค่ะ ถวายซองค่ะ พ่อผู้ซอยภูมิค่ะ ค่ะ ยังอีกจักรูปค่ะ ยังอีกสองคน พ่อบุญส่ง เชิญค่ะ ผู้ซอยวินัยใส่ซองบ่ทันได้แล้วค่ะ
อีกร้อยจังไร เอาแล้วเราไปท่านคณะกรรมการ เจริญพรคณะสาธุชนญาติโยมที่เดินทางมาร่วมทำบุญในการถวายศาลาการเปรียญตัดลูกนิมิต ฝังสะดือ ศาลาการเปรียญของนี้ ครั้งอดีตกาลมีพระพุทธพจน์ตรัสสอนเอาไว้ว่า การจะเสื่อมของทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจะเสื่อมอยู่ มีอยู่สี่ประการ ประการที่หนึ่งก็คือ การบูรณะปฏิสังขรณ์หรือสร้างวัด ศาสนสถานจะเสื่อมก่อน คันเป็นคืออยู่คู่มื้อนี่คือบ่มีทางสิเสื่อมดอก เพราะว่าเฮาชาวพุทธบริษัททั้งสี่ก็ได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างวัดสร้างวา คันเพิ่นถามว่าวัดอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือศาลา อันนั้นก็คือโบสถ์ อันนั้นก็คือกุฏิ แล้ววัดอยู่ที่ไหน วัดอยู่ที่ใจ เพิ่นว่า วัดอยู่ที่ใจคือการวัด วัดความต่ำความสูงความสั้นความยาว ความกล้าหรือบ่กล้าของคนเฮา ผู้ที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้เป็นผู้ที่มีบุญ บุญวาสนา บุญญาธิการหลาย ได้มาร่วมกันสร้างวัดวาศาสนา บูรณะปฏิสังขรณ์ ศาลาการเปรียญหลังนี้เป็นหลังที่สอง หลังก่อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลถาวรวุฒิ หรือว่าหลวงปู่คำภาเฮา ได้ก่อร่างสร้างเอาไว้ หลังจากนั้นก็ได้มาสร้างโบสถ์ ฉลองโบสถ์แล้ว เงินที่เหลือจากฉลองโบสถ์เฮาก็ได้มารื้อมาสร้างศาลาหลังใหม่ขึ้นมาแทน นี่เป็นหลังที่สองโดยการนำของพระมหาสุชาติ หลังที่สาม จะเป็นหลังแรกๆ สิเป็นอันน้อยๆ ไว้ก่อนเนาะ ใหญ่อยู่ แสดงว่าหลังที่สามแล้ว ระยะเวลาก็ประมาณสัก 50 ปีได้ เพราะพ่อใหญ่บ้านตั้งวัดมา พ.ศ. 2518 ที่ได้เริ่มสร้างวัด เอามา ก็ตอนนี้ 68 ประมาณ 50 ปี ประมาณ 50 ปีแล้วมา อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา บ่ว่าสิเป็นท่านนายก ท่านรองนายก พ่อผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการ แล้วก็กำนัน ผู้ใหญ่บ้านแถวละแวกเฮาทุกหมู่บ้านในตำบลนาดี แล้วก็ตำบลใกล้เคียง ที่ให้ความสำคัญกับทางวัดทางวาทางพระพุทธศาสนา อย่างน้อยๆ เฮาก็เป็นผู้ได้สร้างสรรค์วัดวา บ่ได้เป็นผู้ทำลาย เพิ่นว่าศาสนาเสื่อมจะมีอยู่สี่ประการ หนึ่ง ศาสนสถานจะเสื่อมก่อน คันเฮายังเฮ็ดอยู่จั่งซี้บ่มีทางเสื่อม ก็ถือว่าเฮาได้เป็นผู้ทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งได้ทะนุบำรุงพระสงฆ์องค์เณรที่อยู่ในอาวาสวัดศรีเชียงใหม่ของเฮา เพราะว่าเพิ่นสิเป็นองค์ใดรูปใดที่เข้ามา มาพำนักอาศัย เฮาก็ให้การต้อนรับปฏิสันถาน และอุปถัมภ์อุปัฏฐากด้วยข้าวปลาอาหารทักขิณานุปทาน ทุกประการเท่าที่สิเฮ็ดได้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณกับญาติกับโยมที่มาร่วมทำบุญมื้อนี้ ขอพวกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับบ้านตลอดปลอดภัย เดินทางไกลทางไกล อย่าไปพบอันหาน อย่าไปพานอันฮ้าย สิ่งเสนียดจัญไรลีเมียงมาใกล้ พบแต่ประโยชน์ โทษจะมีมาพาน
จับยกจั่งซี้ไว้ถ่าแน่
เฮ็ดบ่เป็นตามีก็ให้มี
บ่ต้องรับ
เฮ็ดบ่เป็นตาร่ำ ทำบ่เป็นตารวย
ยกขึ้นไว้ถ่าแน่ สิไปเอาขาปื๊ดเดียว
อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
อ้าว รับพรเด้อ กรวดน้ำรับพร ก็สิได้รดน้ำพระพุทธมนต์ให้ เสร็จจากรับพรแล้วก็เฮาก็สิได้ทำพิธีในการตัดหวายสืบเรื่องต่อไป ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ
ขายาวมันยายทุ่มออกไป
สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
พะลัง อิมินา ปุญ
ญะกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตะรา อาจาริยูปะการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตะกา ปิยา มะมัง สุริโย ราชา คุณะวันตา นะราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ
สัพเพ สัตตา
สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปถะโว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ
จัง ขิปปะ
หัง สุลภเภ เจวะ ตัณหุปาทานัง เฉทานัง เย สันตาเน หีนา ธัมมายาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว
อุชุจิต
ตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ โลกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปาวโร นาโถ ธัมโม นาโถ
วรุตต
โม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตโร มะมัง เตโสตมานุภาเวนะ
มาโร
กาสัง ละภันตุ
มา สัพพพุทธา
นุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณังรัตนานัง อานุภาเวนะ
จตุรา
สีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฎกัตตยานุภาเวนะ จินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัททวา สัพ
เพเต
ทุนนิมิตตา สัพเพเตอวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก
วัณณวัฑ
ฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสัน
ตุ จะ เต
ชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง
วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวะตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา พุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมัง
คะลัง รักขันตุ สัพ
พะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมัง
คะลัง รัก
ขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน
เอวัง
ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยาสสุ ชะยะมัง
คะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร
อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง
สุปะภาตัง
สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง
พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทัก
ขิณัง มะโนกัมมัง
ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเถ ปะทักขิเณ เอาเตียวไม่ไปทำพิธีต่อ
ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพใหญ่ทั้งสองท่านจะได้เข้ารับมีดตัดหวายต่อหน้าพระคุณเจ้าทั้งประธานฝ่ายสงฆ์และก็รองประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อสรชัย ภูทรายขาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดี เข้ารับมีดจากพระเดชพระคุณพระครูสุจิตชัยธำรง ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่นงนุช ชัยเทพ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดี
ยายเคนขอจบวิดีโอก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายเคนจะถ่ายเบิ่งอีกตอนตัดลูกนิมิตเนาะพี่น้อง
มีดต่อหน้า พระคุณเจ้า
ตอนนี้ขอจบวิดีโอก่อนนะคะ
มีดของเราก็มีความคมนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ
หลังจากลับแล้วก็ให้ลดมีดลง
จากยายเคนพาเพลินเนาะจ้ะเนาะ ไปเรื่อยๆ คือเก่าพี่น้อง ยังบ่ได้เสร็จพิธีดอก ยังมีต่อ มีต่ออีกพี่น้อง